ช่วง 1990 ดัชนีเนี่ยลงยาวไปกว่า 30 ปีเลย DCA เป็นการเฉลี่ยต้นทุนได้จริง แต่ก็ไม่ได้เป็นการการันตีค่ะว่า สวัสดีค่ะ อยู่กับ 2 สุทธิชาทองจันดีนะคะ ผู้แนะนำการลงทุนบลจ. Lief Capital ค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ เคยเป็นกันไหมคะ ว่าการวางแผนเกษียณเนี่ยก็มีข้อจำกัดหลายอย่างเลย ไม่รู้ว่าจะเข้าตอนไหน หรือว่ามีวิธีอะไรที่น่าจะเหมาะสมกับเรา เพราะว่ากลยุทธ์ทุกวันนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลย วันนี้นะคะสองก็จะมาเทียบชัดๆให้ดูค่ะ ระหว่างการ DCA กับ Value Averaging มันต่างกันยังไง และถ้าเป้าหมายก็คือการเกษียณแบบไหนจะเหมาะกับเรามากกว่ากัน ก่อนเข้าเทคนิคนะคะ เรามาวางกรอบกันสักนิดนึงค่ะสำหรับการวางแผนเกษียณ ไม่ใช่ว่าเราจะต้องชนะตลาดทุกเดือน แต่ว่ามันคือการสะสมให้ต่อเนื่อง ผ่านตลาดที่ลงขึ้นวิกฤตหรือว่าการฟื้นตัว ดังนั้นนะคะ วิธีลงทุนที่ดีจะต้องทำได้จริงแล้วก็ทำได้นานค่ะ เรามาเริ่มที่ DCA หรือว่า Dollar Cost Averaging กันก่อนนะคะ หลักการของมันก็คือการลงทุนจำนวนเท่าเดิมทุกๆ งวด เช่น เดือนละ 5,000 นะคะ เราก็จะทำการเข้าลงทุนเนี่ยทุกๆ เดือนไม่สนว่าตลาดจะขึ้นหรือว่าลง ซึ่งข้อดีของมันนะคะ ก็คือเราจะตัดเรื่องอารมณ์ออกไป เราไม่ได้สนว่ามันจะถูกหรือว่าแพงนั่นเอง แล้วก็โดยธรรมชาตินะคะ แน่นอนว่าเราจะได้หน่วยที่มากขึ้น เมื่อราคามันถูกลง แล้วก็ได้น้อยลงตอนที่ราคาขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อธิบาย DCA แบบง่ายๆ นั่นก็คือเหมือนเราตั้งระบบ auto นะคะ อย่างเช่น พอเงินเดือนเข้าแบ่งลงทุนแล้วก็ทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถัดมานะคะนั่นก็คือ value averaging ค่ะ value averaging นะคะไม่ได้เป็นการคุมว่าเงินจะต้องเท่าเดิม แต่ว่าจะเป็นการคุมให้มูลค่าของพอร์ตของเราเนี่ยเป็นไปตามกรอบที่เราตั้งไว้ ซึ่งเขาเรียกกันว่า value path นะคะ หรือว่าเส้นทางมูลค่าพอร์ตนั่นเองค่ะ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ว่าเราตั้งใจจะให้พอร์ตเนี่ยเพิ่มขึ้นเดือนละ 5,000 ดังนั้นเดือนแรกนะคะ นั่นก็คือเป้า 5,000 ซึ่งก็ทำแบบนี้ไล่ไปเรื่อยๆ บวกไปเดือนละ 5,000 5,000 นะคะ ทีนี้ถ้าตลาดตกหนักนะคะ ก็จะทำให้มูลค่าของพอร์ตที่เราตั้งไว้เนี่ยต่ำลงไปกว่าเป้าของเรา ดังนั้นวิธี value averaging นะคะ ก็จะเป็นการบอกว่างั้นเดือนนี้ก็จะต้องใส่เงินเพิ่ม เพื่อเป็นการดันกลับเข้าสู่เป้าหมายที่เราตั้งกรอบไว้ตั้งแต่แรกค่ะ แต่ถ้าตลาดนะคะมันแรงมากจนพอร์ตที่เราตั้งเนี่ยมันสูงกว่าเป้าไปแล้ว วิธีการ value averaging นะคะ ก็จะบอกให้เราเนี่ยใส่เงินลดลง และบางส่วนแล้วก็บางสถานการณ์นะคะ ก็อาจจะถึงขั้นที่ขายออกหรือว่า take profit ออกไปนั่นเองค่ะ ก็เพราะว่าเพื่อเป็นการให้กลับมาสู่เส้นทางที่เราตั้งไว้ตั้งแต่แรกนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ถ้าเป็นภาพง่ายๆเลย ตลาดลงนะคะ VA จะบังคับให้เราซื้อเพิ่ม และถ้าตลาดขึ้นแรงนะคะ VA ก็จะบังคับให้เราเนี่ยทำการขายออกหรือว่าซื้อน้อยลงนั่นเองค่ะ งั้นอะไรคือจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนนะคะของทั้ง DCA แล้วก็ VA Value Averaging นะคะสำหรับ DCA ข้อดีของเขาเลยนะคะ นั่นก็คือ1เนี่ยทำได้ง่ายมากๆ เหมาะกับพนักงานที่มีรายได้ประจำทุกๆ เดือน 2 ค่ะ สามารถตั้ง auto ได้ ตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วยลดโอกาสเมื่อมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ 3 ค่ะ เหมาะกับแผนการวางแผนระยะยาวๆ หรือว่าการเกษียณนั่นเอง วิธีนี้เนี่ยมันไม่ได้บังคับให้เราซื้อเพิ่มเมื่อตลาดถูกลงมากๆ ถ้าเรามีเงินเหลือจริงๆนะคะ ก็อาจจะลดโอกาสที่จะทำให้พอร์ตของเราเติบโตไปได้ ถัดมานะคะ วิธี value averaging ข้อดีค่ะ 1 เลย ก็คือมีตรรกะนะคะ ซื้อตอนถูกแล้วก็ลดลงตอนแพงได้เข้มงวดมากกว่าวิธี DCA 2 นะคะ งานวิจัยหรือว่างานจำลองหลาย ๆ ชิ้นเนี่ยมีการชี้ว่าการ VA นะคะมีโอกาสที่จะได้ผลปลายทางที่ดีกว่าในบางเงื่อนไข โดยเฉพาะเมื่อมีความผันผวนเข้ามานะคะ บวกกับการลงทุนในระยะยาวค่ะ แต่ว่า VA นะคะก็ยังมีข้อจำกัดที่หลายคนเนี่ยเจอบ่อยค่ะ 1นะคะนั่นก็คือจะต้องมีกระสุนเพิ่มในช่วงที่ตลาดลงค่ะ ซึ่งบางช่วงนะคะอาจจะต้องใส่เงินมากกว่าปกติหลายเท่าเลย 2. ต้องมีวินัยสูงมากๆนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยจะบังคับให้เราซื้อเพิ่ม ในตอนที่เรามีความรู้สึกว่าไม่อยากจะซื้อเลยนะคะ 3. ถ้าต้องขายเพื่อเข้าเส้นทางกับกรอบของตัวเองที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรก ๆ ในการทำวิธีนี้นะ อาจจะมีเรื่องของค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าภาษีเข้ามากระทบ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะแล้วแต่สินทรัพย์ประเทศแล้วก็วิธีในการเข้าลงทุนค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าถามว่าแผนเกษียณเนี่ยควรจะใช้วิธีไหนสองขอตอบแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณนะคะอยากได้ระบบที่ไม่หลุดง่าย แล้วก็สามารถทำได้จริง ๆ การ DCA นั่นก็คือคำตอบหลัก เพราะว่าแผนเกษียณที่แท้จริงแล้วนะคะ ต้องชนะที่ความสม่ำเสมอ ไม่ใช่ความเทพของสูตรที่เรานำมาใช้เพื่อวางแผนเกษียณค่ะ แต่ว่าถ้าคุณนะคะเป็นคนที่มีเงินสำรองไว้เยอะๆ วางระบบได้นะคะ แล้วก็อยากจะทำตามกติกาที่เราตั้งไว้จริง ๆ VA นะคะก็อาจจะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นมา เพราะว่าวิธีนี้นะคะ มันจะสามารถกดดันให้เราซื้อเพิ่มในตอนที่ตลาดลง ซึ่งถ้าทำได้จริง ๆ นะคะ มันก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของต้นทุนเฉลี่ย แล้วก็ผลลัพธ์ปลายทางที่อาจจะได้เร็วกว่าด้วยค่ะ โดยสรุปง่ายๆเลยการ DCA นะคะก็ง่ายนะคะ และก็มั่นคง ซึ่งก็เหมาะกับการวางแผนเกษียณกับคนส่วนใหญ่ด้วย แล้วก็ value averaging นะคะ ฟังดูแล้วนะคะ ก็เป็นระบบที่อาจจะมีประสิทธิภาพมากกว่า แต่ก็ต้องมีทุนสำรองเอาไว้ด้วยนะ เพื่อนๆ พี่ๆ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่าการ VA หรือว่า value averaging มันดีเนี่ย แต่ว่าจะทำได้จริงๆไหมกลัวจะทำไม่ได้นะคะ แล้วก็มีทางสายกลางมาให้ค่ะ นั่นก็คือ 1 เลยค่ะ ใช้ DCA เป็นแกนหลักก็คือตั้งตัวเลขไว้ทุกๆ เดือนเหมือนเดิม 2 นะคะ เราก็ต้องตั้งเงินสำรองก้อนหนึ่งเอาไว้ 3. ถ้าตลาดนะคะมันลงแรงๆ ถึงระดับที่เรากำหนดไว้แล้ว ก็ค่อยจะทำการ top up เข้าไปนะคะ ดังนั้นนะคะก็ได้การลงทุนแบบมีวินัยอย่างเช่นการ DCA และก็ได้ความคุ้มค่าในบางส่วนนะคะ แบบการ value averaging เข้ามาผสมอยู่ในพอร์ต โดยไม่ทำให้ชีวิตหรือว่าการลงทุนของคุณพังนั่นเองค่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วว่า DCA หรือว่า value averaging แบบไหนที่น่าจะเหมาะกับเรามากกว่า ถ้าใครนะคะที่มีรายได้แบบรายเดือนอย่างสม่ำเสมอไม่ได้มีเงินก้อนใหญ่ๆ เพื่อสำรองในการเติมเข้าไปเวลามีความผันผวนของตลาด อันนี้ก็แนะนำเป็นการ DCA น่าจะเหมาะกับทุกคนมากกว่านะคะ และถ้าหากใครนะคะ ที่อยากจะได้ประสิทธิภาพมากกว่าในการลงทุน หรือว่าการคุ้มค่าระหว่างรายเดือนเนี่ยแนะนำเป็น value averaging นะคะ แต่ทั้งนี้ก็ต้องมีทุนสำรองเนาะสองก็อยากจะเตือนสำหรับคนที่ชอบการ DCA เช่นเดียวกัน หลายๆ คนนะคะก็ชอบบอกว่าลงทุนไปเลยไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดเยอะนะคะ แค่ DCA ไปเรื่อยๆ สม่ำเสมอทุกๆ เดือนเนี่ยเดี๋ยวก็รวยเอง แต่2นะอยากจะบอกว่าการ DCA มันดีจริงแหละ แต่ว่ามันยังไม่ใช่สูตรวิเศษนะคะ เพราะว่าในชีวิตจริงมีคนจำนวนมากค่ะที่ DCA แล้วไม่รอด และอยากจะมาเล่าให้ฟังสัก 3 เคสนะคะ เคสแรกนะคะ นั่นก็คือคนที่ทำการ DCA หุ้นหรือว่ากองทุนที่ไม่กลับมาให้ผลตอบแทนเลย อย่างเช่น หุ้นญี่ปุ่นนะคะในช่วง 1990 ที่ดัชนีเนี่ยลงยาวไปกว่า 30 ปีเลย ใครที่ DCA ตอนนั้นนะคะ ก็ต้องรอไปถึงรุ่นลูกเลยค่ะ ถึงจะเห็นกำไร เคสนี้จะเป็นการบอกว่า DCA เป็นการเฉลี่ยต้นทุนได้จริง แต่ก็ไม่ได้เป็นการการันตีค่ะว่าราคาจะกลับขึ้นมาได้ เคสที่ 2 ค่ะ การ DCA หุ้นรายตัว หลายๆ คนนะคะ คงจะเคย DCA หุ้นที่เคยเป็น blue chip ถ้ายกตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่นโนเกียเนี่ยปัญหานั้นก็คือธุรกิจเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าเราก็ยังมีความเชื่อซ้ำๆเดิมๆ แล้วก็ยังลงทุนแบบเดิมค่ะ เคสแบบนี้นะคะจะบอกว่าการ DCA ไม่ได้เป็นการลดความเสี่ยงค่ะ แต่มันคือการเอาเงินดีไปไล่เงินเสีย เคสที่ 3 ค่ะ เคสสุดท้ายก็คือการ DCA ตามกระแส ไม่ว่าจะเป็นกองทุนธีม tech ใหม่ พลังงานสะอาด หรือแม้กระทั่ง AI นะคะ ซึ่งตอนขึ้นเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าอนาคตแน่ ๆ แต่ว่าถ้าไล่ลงยาวๆนะคะ การที่ DCA ต่อในกลุ่มแบบนี้ก็อาจจะเป็นการติดดอยได้หลายปีเลย เคสนี้นะคะก็จะบอกว่าการ DCA เหมาะกับ Core Asset ไม่ใช่การลงทุนตามแฟชั่นค่ะ ไม่สำคัญนะคะว่าเพื่อนๆ พี่ๆ เนี่ยจะใช้วิธี DCA หรือว่า Value Averaging แต่ที่สำคัญเลยนั่นก็คือทำได้ต่อเนื่อง และก็ไม่เลิกไปกลางทางซะก่อนค่ะ ตลาดจะให้รางวัลกับคนที่อยู่ในตลาดได้นาน ไม่ใช่คนที่หาจังหวะเก่งที่สุดนะคะ และสุดท้ายนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยท่านใดที่มองว่าการ DCA อาจจะง่ายจริงไม่มีเวลา เรามีเนิ่นๆแอปพลิเคชันนะคะ ในการลงทุนได้ง่าย ๆ ไม่มีขั้นต่ำเราสามารถสแกน QR code เข้ามาได้ทั้ง Lief Application และก็เนิ่นๆแอปพลิเคชันนะคะ ดังนั้นนะคะ อยากจะหาผู้จัดการกองทุนหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยบริหารพอร์ตการลงทุนของท่าน Lief Capital พร้อมให้บริการทุกท่านนะคะแต่วันนี้สองลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ